ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เรามาขยี้กันเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวความรักกันบ้างเพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลุ้นคู่ไหนที่จะแต่งงานภายในปี 2566 กันบ้างมาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ10 คู่รักที่โอกาสจะวิวาหรือสละโสดกันในปี 2566 มีคู่ไหนบ้างค่ะมาเริ่มต้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่แรกนั่นคือคู่ของน้องหมากปริญกับน้องคิมเบอรี่นะฮะตอนนี้ได้ฤกษ์มงคลเรียบร้อยแล้วค่ะแต่งงานกันถึง2ประเทศด้วยกันนะฮะเอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ยก็เป็นคู่กิ่งทองใบหยกค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะที่หลายๆคนร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันมาโดยตลอดค่ะในที่สุดค่ะน้องหมากปริญกับน้องคิมเบอรี่ก็ถึงฝั่งฝันนะฮะเข้าสู่ประตูวิวาห์เร็วๆนี้ค่ะก็เรียกว่าต้นปีเลยนะฮะก็ได้รับข่าวมงคลแล้วเล็กซี่เชื่อแน่ว่าเดี๋ยวจะมีคู่รักอีกหลากหลายคู่ค่ะประกาศแต่งงานกันค่ะมาคู่ต่อไปกันค่ะคุณผู้ชมนี่คือคู่ของน้องณเดชน์คูกิมิยะกับคิมกับยาย่าอุรัสยานั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคุณผู้ชมค่ะที่คบหาดูใจกันมากว่า 11 ปีค่ะความรักของเขาและเธอเนี่ยหวานชื่นมากๆหลายๆคนก็ลุ้นกันมาโดยตลอดว่าเมื่อไหร่ฝ่ายชายจะคุกเข่าขอแต่งงานกับน้องยาย่าเสียทีหนึ่งนะเล็กซี่ลุ้นค่ะคุณผู้ชมว่าปีนี้แหละ 2566 ค่ะก็อาจจะเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะในการที่น้องณเดชน์เนี่ยจะหาในส่วนของ เวลาหรือว่าบรรยากาศอันโรแมนติกนะคะขอฝ่ายหญิงขอน้องยาย่าแต่งงานอย่างแน่นอนค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ของคุณแอนทองประสมนะฮะกับคุณเอชินพันธ์นั่นเองค่ะเป็นหนึ่งคู่รักนะฮะที่ก็ต้องบอกเลยนะว่าเขารักกันหวานชื่นมากๆถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวาถึงแม้ว่าจะไม่หวานออกหน้าออกตาเหมือนคู่อื่นๆแต่ความรักของเขาและเธอเนี่ยมั่นคงอย่างมากนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รัก ตัวอย่างที่หลายๆคนบอกว่าอยากจะมีไอดอลเป็นคุณแอนกับคุณเอนั่นเองค่ะเล็กซี่เชื่อแน่นะว่าไม่แน่ปี 2566 เนี่ยก็อาจจะเป็นวันดีๆเป็นปีดีๆของคุณแอนกับคุณเอก็เป็นได้ค่ะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่ของน้องบูมกิตก้องนะคะกับน้องกิฟต์ค่ะคุณผู้ชมดาพดานั่นเองค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักอันหวานชื่นนะทั้งคู่เนี่ยทำธุรกิจร่วมกันด้วยรวมไปถึงค่ะในส่วนของการดูแลความรักของทั้งคู่เนี่ยเล็กซี่เห็นพัฒนาการของทั้งคู่มาโดยตลอดและความรักความหวานชื่นของทั้งคู่มาโดยตลอดนะฮะไม่แน่ค่ะปี 2566 ปีนี้เนี่ยฝ่ายชายอาจจะคุกเข่าขอแต่งงานก็เป็นได้นะคะมาคู่ต่อไปค่ะคู่นี้ไม่รู้ว่าจะลุ้นขึ้นหรือเปล่านะนั่นคือคู่ของคุณเต๋อฉันทวิทย์กับน้องใหม่ดาวิกาค่ะลิงกับลุงลุงกับลิงนะฮะคู่นี้หลายๆคนก็บอกว่าร่วมลุ้นอยากจะเชียร์ให้แต่งงานปีนี้เอาเป็นว่าปีนี้เนี่ย งานน้องใหม่ดาวิกายังแน่นเลยนะเล็กซี่ไม่แน่ใจว่าปีนี้เนี่ยจะ แต่งงานหรือเปล่านะคะแต่เราก็ร่วมรุ้นไปด้วยนะคะถึงเอารวบรวมมาอยู่ในหมวดนี้นั่นเองค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ของน้องมิ้นท์ชาริดานะคะกับไฮโซภูผาค่ะซึ่งพบรักการหวานชื่นกันมาโดยตลอดนะคะความรักของเขาและเธอเนี่ยทำให้หลายๆคนเห็นถึงความรักที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นในแต่ละวันค่ะทั้งคู่ก็สวีทหวานทั้งคู่ก็แสดงความรักให้พวกเราได้เห็นนะคะไม่แน่ปีนี้อาจจะเป็นปีที่สุกงอมของความรักของน้องมิ้นกับน้องภูผาก็เป็นได้ค่ะมาคู่ต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ของน้องนาวที่สานาถนะคะกับน้องนิววงศกรค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ความรักหวานชื่นมากๆความรักที่สดใสมากๆนะคะแต่ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยจะได้ขอแต่งงานหรือเปล่าเพราะฝ่ายหญิงอย่างน้องนาวที่สานาถค่ะก็บินไปในส่วนของการเรียนต่อต่างประเทศนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าค่ะส่งกำลังใจรักแท้ไม่แพ้ระยะทางอย่างแน่นอนถ้าจะขอแต่งงานไม่แน่นะฝ่ายชายอย่างคุณนิววงศกรเนี่ยอาจจะบินไปขอแต่งงานก็เป็นได้นะคะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ของน้องออมสุชาค่ะกับในส่วนของคุณแอมพิธานกันบ้างนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานชื่นมากๆไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือว่าวันสำคัญสำคัญต่างๆนะคะทั้งคู่ก็แสดงความรักให้เราได้เห็นอยู่ตลอดค่ะร่วมรุ้นไปด้วยกันนะปี 2566 ไม่แน่ทั้งคู่ก็อาจจะเข้าสู่ประตูวิวาห์ก็เป็นได้ค่ะมาคู่ต่อไปกันเลยค่ะคู่นี้ก็ร่วมรุ้นร่วมเชียร์เหมือนกันนี่คือคู่ของน้องนิกกี้กับน้องก้อยอรัชพรค่ะเป็นหนึ่งคู่นะที่ความรักแบบน่ารักความรักแบบเป็นตัวของตัวเองนะฮะน้องก้อยน้องนิกกี้ก็มีฐานแฟนคลับเยอะมากๆและหลายๆคนก็ร่วมเชียร์เยอะมากๆว่าอยากเห็นทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันนะฮะเอาเป็นว่าร่วมรุ้นไปด้วยกันค่ะมาคู่สุดท้ายของเราคู่ที่10ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ของคุณฮั่นกับคุณจียอนกันบ้างนะคะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานชื่นเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำให้พวกเราเนี่ยกระชุ่มกระชวยไปตามๆกันไม่รู้เหมือนกันว่าปี 2566 จะเป็นปีมงคลของน้องฮั่นกับน้องจียอนหรือเปล่านะคะต้องรอติดตามตอนต่อไปแต่ที่แน่ๆค่ะทั้ง10คู่ที่กล่าวมาเล็กซี่ก็ขออวยพรนะคะให้ทั้ง10คู่เนี่ยเข้าสู่ประตูวิวาห์กันเร็วๆรวมไปถึงครองรักนะฮะแบบฉบับหวานชื่นแบบนี้ไปทุกๆวันนั่นเองค่ะขยี้บันเทิงของเรานะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในส่วนของทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News รับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีและรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่ MAYA HOTNEWS ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวนะคะไปหาคู่รักกับเขาบ้างแล้วค่ะ